เหมือนตอนนี้พัชชัยจะใช้ยาอยู่2-3ตัวค่ะ เดี๋ยวจะลองเช็คดู หนูส่งปั๊มกุญแจไปแล้ว ต้องลุ้นว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูรวมๆในบ้าน ไม่มีอะไรที่ดูออกเลยค่ะ เป็นลูกชายของบุษรา เหมือนว่า เขาไม่ค่อยสนใจแม่เขาเท่าไหร่
ถ้าเขาดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบุษรา ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ขอหนูลองอีกสักหน่อยเถอะค่ะ ยังไงหนูก็ต้องใช้เขาเข้าหาแม่เขาอยู่ดี ได้อะไรเพิ่มหนูจะรีบบอกนะคะ
พรุ่งนี้ไปเดินเล่นกันมั้ย
โอเคค่ะ
เหรอ เดี๋ยวนี้คุณเป็นเด็กส่งยาเหรอ หรอ อะไรอ่ะ
อย่า พูดอะไรออกมา มีให้เลือกแค่2ทาง กินกับไม่กิน
ถ้าไม่กินนี่ผมต้องบอกยังไงนะหรอ
รอดไหมอ่ะ
อืม
คุณ ก็ โกหกหน่อยไม่ได้หรือไง พอได้ โอเค พอไหวอะไรคุณก็พูดไปดิ
ก็ ไม่ชอบโกหกอ่ะ นี่ ไอ้ไม่อร่อยเนี่ยนะ มันก็เรื่องหนึ่ง แต่มันดี ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างนี้ให้ผมมาก่อนเลยนะ
ไม่เชื่อหรอก ระดับคุณพัชชัยเนี่ยนะ จะไม่มีใครเคยทำให้
ก็ระดับอย่างผมเนี่ยแหละ ไม่เคยมีใครทำอาหารให้ผมกินเลย ขนาดแม่ผมยังไม่เคยทำให้ผมกินเลย
ฉันก็ไม่เคยทำให้ใครแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไมถึงอยากทำ ฉัน ทิ้งขนมปังไปตั้งเยอะอะ แปลกนะ เกิดรู้สึกแบบเนี้ย คุณ ถ้าคุณต้อง กินแซนด์วิชที่ ไม่อร่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกวัน คุณจะ
อืม หรอ ผมก็กินอย่างนี้ทุกวันอะ
ถ้าคุณกินอย่างนี้ทุกวันงั้น มาวิ่งด้วยกันทุกวันเลยปะ
วิ่ง
เป็นคนไทยครับ ชื่อทิชาอินสลี เป็นฟรีแลนซ์รับตกแต่งภายใน น่าจะรู้จักกันทางสายงานนะครับ ที่อยู่ตอนนี้ทำสัญญาเช่าไว้ปีเดียวครับ
หิวยัง
อืม
อ่ะงั้นก็สั่ง ฮึบ กินอะไรกันดีนะ
เหมือนเมื่อวานปะ ทัชชัยไม่มีคอนแทคอะไรที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของบุษราเลยค่ะ ไม่มีเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันรู้สึกว่าอยากเป็นโลกความจำจริง
ถ้าไม่นับว่าเขาเป็นลูกใคร เขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวผมบินกลับไปไทย ผมอยากให้คุณเจอแม่ผมอะ
สวัสดีค่ะคุณแม่